Om Shanti วันนี้วันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นได้เข้ามาสู่ตักของพ่ออันไม่มีขีดจำกัดในขณะที่มีชีวิต ลูกนั้นได้เข้ามาสู่ตักของพ่ออันไม่มีขีดจำกัดในขณะที่มีชีวิต ลูกจะต้องมาเป็นลูกของท่าน และดังนั้นแน่นอนลูกก็จะต้องทำตามสีหมัดของท่าน ลูกจะต้องใส่ทุกคำสั่งเข้าไปสู่การปฏิบัติ ลูกนั้นจะต้องใส่ทุกคำสั่งเข้าไปสู่การปฏิบัติคำถามของเมรีในวันนี้ เมื่อไหร่ละยุคของการเกษียณสำหรับโลกนี้ได้เริ่มต้นขึ้นมาและทำไม คำตอบเมื่อชิบาบาได้เข้ามาในร่างของบรามายุคของการเกษียณสำหรับทั้งโลกก็เริ่มต้นขึ้น เพราะพ่อได้มาที่จะพาลูกกลับ ในเวลานี้มันเป็นยุคของการเกษียณสำหรับทุกๆคน ทั้งหนุ่มทั้งแก่ ทุกคนนั้นจะต้องกลับไปสู่บ้านที่แสนหวาน แผ่นดินแห่งการหลุดพ้น แล้วก็จะไปสู่แผ่นดินของการหลุดพ้นในชีวิต
Then go into liberation in life.
ในกรณีต่างๆ เมื่อพ่อนั้นได้เข้ามาในร่างของบรามา
Brahma
อายุของบรามาก็คือ60 ปี มันเป็นอายุยุคของท่านของการเกษียณด้วยเช่นกัน เมื่อพ่อเข้ามาในโลกนี้ โลกนั้นก็อยู่ในสภาพของการเกษียณ สาระของเมรีในวันนี้จุดแรก นี่คือยุคของบุญ ลูกนั้นจะต้องมาเป็นดวงวิญญาณที่ถูกต้องในเวลานี้ ลูกนั้นจะต้องให้ประโยชน์กับทุกๆคน แสดงให้ทุกคนเห็นหนทางที่จะไปสู่การหลุดพ้นและก็การหลุดพ้นในชีวิต จุดที่สองนี่คือชีวิตนักเรียนพระเจ้าของลูก ให้คงความสุขว่าพ่อไม่มีขีดจำกัดนั้นกำลังสอนลูก พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองยักษ์ย่าแล้วสร้างป้อมปราการให้แข็งแรงด้วยกระแสของกระแสของโยคะ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองยักษ์ย่าแล้วสร้างป้อมปราการให้แข็งแรงด้วยกระแสของกระแสโยคะ ดังเช่นที่ลูกนั้นวางแผนที่จะสร้างครอบครัวบรามิน ในทำนองเดียวกันให้ทำแผนในการที่จะแน่ใจว่าไม่มีดวงญาณใดออกไปจากครอบครัวบรามิน จงทำป้อมปราการให้แข็งแรงที่ไม่มีใครสามารถจากไปได้ ดังเช่นที่ผู้คนนั้นใส่สายไฟฟ้าไปรอบๆนั้น ดังนั้นลูกๆก็ควรจะใส่สายกระแสโยคะ ให้ไปทั่วรอบๆ เมื่อความคิด
With their powerful
มีปรากฏออกมาในตัวลูกที่จะทำให้ป้อมปราการของยักษ์ย่านี้แข็งแรงด้วยกระแสที่เต็มไปด้วยพลัง ลูกก็จะถูกเรียกว่าเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองยักษ์ย่าได้ คติพจน์ ดวงญาณที่มีความรู้ก็คือคนผู้ที่สภาพอยู่ในความสูงส่งที่สุดแม้ในขณะที่กำลังแสดงการกระทำที่ธรรมดา ดวงญาณที่เต็มไปด้วยความรู้ก็คือคนผู้ที่สภาพของเขาอยู่อย่างสูงส่งที่สุดแม้ในขณะที่แสดงการกระทำที่ธรรมดาธรรมดาอัจฉ Om Shanti.